สบายดีทุกคนวันนี้ขอเชิมาแนะนํางานหรือว่ามาอ่านงานให้ฟังเลยวันนี้มีกันทั้งสามงานเลยงานที่หนึ่งงานแม่บ้านพึงพีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทางานแมนอยู่สะพานสูงที่บ้านอยู่ด้วยกันหาคนโบมีซัดเดอร์งานที่หนึ่งงานที่สงองงานแม่บ้านออฟฟิศไปกับเงินเดือนหนึ่งหมื่นหาพันบาทสถานที่ทางานแมนอยู่บางนาสถานที่ทางานแมนยูออฟฟิศ มีพนักง,งานสิบคนเดอ้องานที่สามเมนพนักง,งานขายกาแฟเดอ้อเงินเดือนหนึ่งมืนสองพันบาทสถานทีทำงานเมนอยูพาราซีขอคนที่ว่าอา่านและเขียนภาษาไทยได้ดีเดอ้อเพราะว่าจะได้รับออเดอร์ลูกค้าหรือว่าเสิร์ฟประมาณนี้เดอ้อสำหรับาง,งานก็นมีเพียงสานี้เดอ้ออ่าถ้าว่าใครสนใจก็เขามากไปสมัครได้ที่ซุ้มปรัญสนนิโองแปดสิบสองทับหนึ่ง ยำเด้อขาไพซีมาก็่ขอให้โทรมาถามรายละเอียดก่อนสำหรับมือนี้ขอยเสด็จไปก่อนเด้อสบายดี